ในวันตรุษจีน เป็นประเพณีที่ ราชสำนัก ให้ความสำคัญ กับงานตรุษจีน ดังนั้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ จะลงข่าวใหญ่ เป็นเรื่องของในหลวง ทรง สังเวยพระป้าย แม่เรียกสังเวยพระป้ายแล้วอาจจะรู้สึกแปลกๆคือไหว้เจ้า แต่ว่าราชราชราชสำนักเขาใช้ว่าสังเวยพระป้าย ทุกฉบับ ลงข่าวเช่นนี้หมดนะครับซึ่งเราอาจจะมองผ่านว่าไม่มีอะไร โดยข่าวราชสำนักนั้นทุกคนก็จะมองไปผิวเผินและคอลัมนิสต์ หรือว่านัก บรรณาธิการก็จะไม่แสดงความเห็นอะไร แต่ปีนี้ มีนัยยะที่เราจะมองได้สองสามประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับตั้งแต่เอานะไทยรัฐ เดลีนิว ไปตลอดทุกฉบับ มีกิจกรรมที่เป็นพระราช พระราชพิธีสังเวยพระป้าย ตามธรรมดาประเพณีตรุษจีนเนี่ยคือรวมญาติ นะครับรวมญาติกัน ดังนั้นประเด็นที่หนึ่งเราไม่เห็น พระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆมาร่วมงานเลย ตั้งแต่ พระองค์เจ้าฟ้าสิริวัณวรีพระองค์ทีแต่พระองค์ทีนั้นท่านอยู่เยอรมัน แต่เจ้าฟ้าสิริวัณวรีเราก็ไม่ทราบว่าพระองค์ท่าน อยู่ที่ไหน นะครับแต่ว่าไม่มา อีกท่านหนึ่ง ซึ่ง เป็นบุคคลสำคัญ ภาพนี้เป็นภาพที่เรารำลึกถึงพระองค์ท่าน ในอดีต ในวันตรุษจีนงานสังเวยพระป้ายนั้นจะต้อง เอ่อยืนอยู่เคียงคู่พระราชบิดา กับพระราชินีนุ้ยเป็นประจำแต่ว่าตั้งแต่ท่านทรงพระประชวรหนักตั้งแต่วันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันนี้สองปีกว่าแล้ว มีข่าวราชสำนักออกมาเป็นระยะระยะแต่มีลักษณะเป็นข่าว ที่ไม่ยืนยัน ไม่บอกว่า เป็นสำนักข่าวไหน ทำเหมือนจะเป็นราชสำนักแต่ว่าใช่หรือเปล่าไม่ทราบว่า รายงานว่าพระองค์ท่านหายดีแล้ว แต่เราไม่เจอ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ที่เราควรจะได้ ดูจากเหตุการณ์หนังสือพิมพ์ทุกฉบับที่ท่านดู นะครับ ประเด็นที่สอง งานตรุษจีนปีนี้ มีลักษณะพิเศษ เนื่องจากว่าในหลวงและก็สมเด็จพระเทพสองพระองค์นี้ เสด็จ เนื่องในโอกาสงานตรุษจีนนี่ สองสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ก่อนตรุษจีนในหลวงเสด็จไป ฉลองเปิด ซุ้มประตูที่เยาวราช พอถึงตรุษจีน สมเด็จพระเทพเสด็จไป นะครับขณะที่ผมพูดกับท่านเนี่ยท่านจะเห็นภาพข่าวหนังสือพิมพ์ก็เสด็จไปเยาวราช แล้วก็ในหลวงก็ทำพิธี สังเวยพระป้าย เราจะเห็นว่า ความสำคัญ ก็คือ วันตรุษจีน แต่ว่าราชสำนักไทย ให้ความสำคัญกับวันตรุษจีนซึ่งว่าจริงๆเป็นเรื่องแปลก แต่ที่เราไม่เห็นแปลกก็คือเพราะว่าท่านประกอบพิธีอย่างนี้ทุกปีเป็นประจำตั้งแต่เมื่อครั้ง พระราชบิดายังทรงพระชนชีพอยู่ แต่ถามว่า ในปีนี้เนี่ย มีความสำคัญยังไงพิเศษ ก็บอกได้ว่า อย่างที่ผมเรียนแล้วหนึ่ง เราจะเห็น ว่าในงานนี้ ไม่มีพระบรมวงศานุวงศ์มาร่วมงานเลย แล้วสองสองพระองค์ก็แยกกิจกรรมกัน ถ้าจะมองใน ประเด็นที่สาม ว่าการให้ความสำคัญ ในวันตรุษจีนนี้ เราอาจจะมองได้ว่า เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยในประเทศไทย อยู่ในมือคนจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีน บรรดาเจ้าสัวใหญ่ๆทั้งหลายที่เรารู้จักและก็เผยแพร่กันมาตลอดเวลา ติดอันดับหนึ่งระดับโลกและติดอันดับหนึ่งของ ประเทศไทยหนึ่งสองสามไม่ว่าจะเป็นเจ้า เจ้าสัวธนินเจ้าสัวเจริญ นั่นหมายความว่า ในหลวง ให้ความสนิท ในประเพณีที่เชื่อมโยงทางวัฒนธรรม นะครับ กับ กลุ่มบุคคลที่เป็น บุคคลที่กุมเศรษฐกิจอยู่ในมือ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเพียงแต่ผมนำเสนอให้ท่านทราบเพื่อให้เราเห็นในบริบทวันนี้ว่า ยุทธศาสตร์ของวัง ต้องการเห็นความเจริญทางเศรษฐกิจ และกลุ่มที่เป็นแรงผลักดันสำคัญทางเศรษฐกิจนั้นคือกลุ่มคนไทยเชื้อสายจีน ที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่แปลก ถ้าเราเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกา เศรษฐกิจหลักๆอยู่ในมือของยิว อเมริกันยิว ยิวอเมริกัน และก็เชื่อม อันนี้ก็ไปเชื่อมโยงกับ ปัญหาการเมืองระหว่างประเทศในตะวันออกกลาง ที่เราเห็นการสนับสนุน ของอเมริกากับอิสราเอลอย่างแนบแน่น ดังนั้นวันนี้ เราเก็บภาพเหล่านี้ไว้เพื่อให้เราทราบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างจีน กับไทยในทางการเมืองระหว่างประเทศ มีความสำคัญมาก ทั้งด้านเชื้อชาติเศรษฐกิจ และ ในทางการเมืองระหว่างประเทศคือ จีน ให้การสนับสนุนราชสำนักไทยไม่ว่าจะ อยู่ในภาวะการทางการเมืองเช่นไร ปรากฏการที่เห็นแล้วในอดีต การรัฐประหาร สองครั้งในรัชกาลที่เก้า ไม่มีประเทศไหนรับรองนอกจากจีนกับรัสเซีย เพียงแต่วันนี้บริบทนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรืออย่างไรนั้นจึงนำเสนอให้ เพื่อนๆได้ รับทราบ ดังนั้นไทยรัฐเดลินิว นะครับ มติชน ข่าวสดทุกฉบับเป็นเช่นนี้หมด ที่ผมวัน นี้ให้ความสำคัญกับงานตรุษจีน ในกิจกรรมของในหลวง กับ สมเด็จพระเทพ ในทุกฉบับนะครับ ส่วนเรื่องของ อบจ.จะดุเดือดยังไงนั้น ผม ผมไม่ให้ความสำคัญ ถามว่าทำไมไม่ให้ความสำคัญ เพราะว่านี่คือข้อดีครับ ข้อดีของระบบประชาธิปไตยให้เกิดการแข่งขัน ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง ผลการเลือกตั้งจะใกล้จะถึงแล้ว วันที่หนึ่งกุมภาก็รู้แล้วล่ะ ประเด็นที่สาม ในฐานะที่ผมเป็นนักการเมือง ชัยชนะของการเลือกตั้ง นายกอบจและอบจนี้ ไม่ได้บอกถึงทิศทางการเมืองใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ แต่จะบอกในระดับหนึ่งเท่านั้นเองว่าถ้าพรรคไหนได้เป็นนายกอบจก็จะมีแต้มต่อ แต้มต่อในแง่ของการ คุมกลไก ของที่เราเรียกว่าหัวคะแนนหรือผู้สนับสนุน แต่ไม่ได้ชี้ขาด แต่แน่นอนครับ การต่อสู้ใน ระดับ จังหวัดหรืออบจเนี่ย วันนี้มีความสำคัญมากขึ้น เพียงแต่ไม่สามารถจะบอกทิศทางการเมืองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่บอกได้คือ นี่คือข้อดีของระบบประชาธิปไตย แม้จะมีความขัดแย้งแต่เป็นบรรยากาศที่แข่งขันกันรับใช้ประชาชนแข่งขันกันเสนอนโยบาย ส่วนเรื่องของ เรื่องการ เรื่องพระป้ายไหว้พระป้ายนี้ <coughs> แม้แต่หนังสือพิมพ์ ภาษาอังกฤษ คือบางกอกโพสต์ก็ให้ความสำคัญนะครับ ที่ผมต้องเน้นตรงนี้เฉพาะฉบับภาษาอังกฤษเพราะว่า คนต่างประเทศก็จะเห็นว่าอ๋อราชสำนัก ในลักษณะประวัติศาสตร์วัฒนธรรมผูกพันกับจีนนี่แนบแน่นเหลือเกิน ในนัยยะหลายนัยยะที่ผมรายงานให้ท่านทราบแล้ว นะครับ เอาละ ทีนี้เรามาดูข่าว ราชสำนักกันหน่อยครับ ข่าวราชสำนัก ยู เอส เอ วันนี้ มีข่าวที่ เป็นเรื่องซีเรียส และก็เป็นเรื่องที่ เบาๆ แต่มีนัยยะทางการเมือง ที่ว่าเป็นเรื่องซีเรียสก็คือ องค์กรขวาจัด มวลชนขวาจัดที่ผมบอกว่า ล้าหลังกว่ายุทธศาสตร์ของวัง คือไม่ได้สนใจเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจเลย มวลองค์กรมวลชนขวาจัดพรรคการเมืองขวาจัดต่างๆเนี่ยสนใจแต่จะก่อวิกฤตให้กับบ้านเมือง และวันนี้ก้าวข้ามไป ถึงการวิพากษ์วิจารณ์ ผู้คนที่ อยู่ในเครือข่ายของพระบรมวงศานุวงศ์ส่วนในหลวงจะ เอ่อไม่ได้คืนฐานันดรอะไรให้ก็แล้วแต่แต่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ผมดูว่า มีเจตนาแอบแฝง ผมเคยรายงานให้ท่านทราบหลายครั้ง สถาบันทิศทางไทยนี้ แสดงบทบาทเป็นสถาบันว่าจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ แต่ในระยะหลังๆนี่ มีพฤติกรรมที่แปลกมาก กิจกรรมที่นำเสนอนั้นมีลักษณะ โจมตีสถาบันกษัตริย์ อย่าง อย่างมีนัยยะสำคัญ นะครับ คือสถาบันทิศทางไทยของนายสนธยานชื่นฤทัยในธรรม ดอกเตอร์นิวเป็นคนหนึ่งในสถาบันนี้ ที่โจมตีคุณอ้น แบบหนักหนาสาหัสมาตลอด แต่วันนี้มีรูปธรรมที่จะให้เห็นว่าการทำสารคดีโจมตีถึงขั้น ผิดกฎหมาย อาญาก็มินเมมากครับ นี่เป็นภาพข่าวที่ผมให้ท่านดูก่อน การโจมตีคุณอ้น ว่าเป็นเครื่องมือของการล้มสถาบันซึ่งอันนี้ผมว่าหนักมาก นะครับ ดอกเตอร์นิวแฉหลักฐานเด็ดคุณอ้นแค่สามัญชน ผมเอาตัวอย่างให้ท่านดูในนามของทิศทางไทยนะครับ ท้าชนกับคุณอ้นไม่รู้ไปจงเกียรติจงชังอะไรนะครับ แฉพฤติกรรมท่านอ้นหนุนสามนิ้ว วิจารณ์กษัตริย์หาว่าไปหนุน กลุ่มราษฎรวิจารณ์กษัตริย์ซึ่งจริงๆแล้วเท่าที่ผมดูนี่ไม่มี แต่ว่าการโจมตีเช่นนี้ เสมือนหนึ่งมอง ลูกของรัชกาลที่สิบนี่เป็นบุคคลอันตราย แล้วถึงขนาดออกข่าว ว่า มีการคุมเข้ม คุณอ้น จะไป เข้าในขบวนเสด็จที่สงขลาแล้วก็ทหาร ควบคุมตัว ผมว่าหนักหนาสาหัสมากดังนั้นวันนี้ ผมมีคลิป ที่เป็นผลงานของกลุ่มขวาจัดพวกนี้ที่โจมตีคุณอ้น อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่ง ผมคิดว่าต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ว่า จับตาของ องค์กรกลุ่มขวาจัดเหล่านี้ว่ามีเจตนาอะไรแน่กับสถาบันนะครับ ท่านลองดูแล้วท่านจะเห็นเองว่าการโจมตีว่าคุณอ้น มีเจตนาร้าย ต่อสถาบันนี้ผมว่าอันนี้ ยังหาเหตุผลไม่ได้ อันนี้ต้องปกป้องคุณอ้นก่อนนะ ลองดูกันแล้วกันครับ สั้นๆเท่านั้นเองแล้วท่านจะเห็นว่า วันนี้องค์กรขวาจัด องค์กรมวลชนขวาจัดเหล่านี้ ก้าวไม่ทัน ก้าวไม่ทันยุทธศาสตร์ของวังครับ ท่านเห็นแล้วนะครับ การนำเสนอของกลุ่มมวลชนขวาจัดพวกนี้ มีลักษณะ โจมตี กระทบตีวัวกระทบคาดไปถึงราชสำนัก และเราจะจับตากันดูต่อไป อีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเบาๆของราชสำนัก หลายคนอาจจะเห็นคลิปนี้แพร่หลายไป แต่ไม่รู้ว่า เป็นกิจกรรมอะไร เพราะส่วนใหญ่บางทีเดี๋ยวนี้คนที่นำเสนอคลิปเนี่ยต้องการเสนอสั้นๆให้ น่าสนใจให้ดู แต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องอะไร นั่นคือเป็นกิจกรรมของทูลกระหม่อมอุบลรัตน์ ซึ่งพระองค์ท่านเป็น สมเด็จพระพี่นางซึ่ง ถ้ามองจากในสายตา ของประชาชนทั่วไปว่าจะเห็นว่าพระองค์ท่านมีความสุขที่สุด ในแวดวงของ พระบรมวงศานุวงศ์ คือไม่ต้องอยู่ในกรอบพิธีไม่ต้อง ไปเอ่อต้อง จะไปไหนก็ต้องใช้ความระมัดระวังไม่จำไม่เลยครับ ลองดูนะครับ ดูท่าทางจะน่าจะเป็นงานสำคัญอันหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรทรงพระเกษมสำราญดีเหลือเกินนะครับ ก็ เป็น เป็น อริยบทของท่านที่สบายๆ ที่ท่านออกโพสต์มาเรื่อยๆผมก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ เป็นคล้ายๆกับงาน เจ้าแห่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแห่ขันหมาก แล้วก็มีการประตูเงินประตูทองกั้นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ พอค้นเข้าไปอ๋อ <laughs> ก็ ก็น่าชื่นชมในในความคิดของท่านนะครับ เรื่องอย่างนี้เนี่ย สวนสัตว์เขาเขียวเขาชอบใจมากคือกระแสหมูเด้งไม่มีตกครับ จริงๆหมูเด้งเนี่ยยังอยู่ในเยาวชนอยู่นะยังไม่ถึงเป็น บรรลุนิติ ภาวะที่จะไปผสมพันธุ์ แต่ว่า เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เดี๋ยวนี้เขามีวิธีเล่นวิธีนำเสนอแล้วทำให้กระแสหมูเด้งขึ้นสู่กระแสสูงไปทั่วโลก แล้วพอนานๆเข้ามันจะตกสิครับ พอมันจะตกปั๊บก็จัดงานใหม่อีก แต่หมูเด้งเนี่ยไม่มีสิทธิ์แล้วยังยังยังแสดงบทนี้ไม่ได้คือบทแต่งงาน ก็กลายเป็นเรื่อง หมู พี่ชายของหมูเด้งชื่อหมูตุ๋น ไปแต่งงานกับ หมูมะนาวสาวสาวหมูมะนาวสวนสัตว์ที่โคราช แล้วก็เลยจัดพิธีกรรม โดยพระองค์เป็นเท่าแก่เนี้ยไม่ใช่เท่าแก่นะครับถ้าเท่าแก่และผู้ชายเป็นเท่าแก่เนี้ยไปสู่ขอกัน แม่ จากผมก็เลยต้องไปค้นดู ไปเจอจริงๆก็คือ ทูลกระหม่อมทรงเป็นญาติผู้ใหญ่หมูตุ๋นพี่ชายหมูเด้งแต่งงานกับหมูมะนาว เออแล้วก็ จัดพิธีทำประวัติมีใบทะเบียนสมรส น่ารักมากครับ พระองค์ท่านก็ มี ความสุขดี นะครับเราจะเห็นอีกสไตล์หนึ่งของคนในราชสำนัก ที่เราเห็นแต่ มีมีแต่พิธีกรรม พิธีการไม่ใช่พิธีกรรมพิธีการก็ทำให้เวลาเสด็จไปไหนก็ตึงเครียดไปหมดต้องมีรูปแบบต้องมีทหาร นานๆเราเห็นคนในราชสำนัก เฮฮาปราศัยอย่างนี้ผมว่าก็ดีนะครับ พระองค์ท่านก็เป็นกันเอง และเป็นเฒ่าแก่จัดงานให้ นี่ครับ หมูตุ๋นกับหมูมะนาว ได้เป็นคู่ครองกัน มีแม้กระทั่งทะเบียนสมรส อ่า แล้วก็ประวัติบุคคล <laughs> ดังนั้น วันนี้ รายการข่าว ราชสำนักจาก ยู เอส เอ